Oh, yang itu lalu mana aneh tu kan? Nih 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 mari nih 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 mau nih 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 ตัมเ่าป่าตบอกมาบกพอละเนี้เจบะทุกควันนี้มันเจ็บขอนิดนึ่งอันนี้สนามม้งสนามนกขาวเาเสียงคนเยอะด้วยเตัวมึเลยมานี่หล่อด้วยมีเมียแล้วังจะมีอีกาจจะไม่มีอลไรใช่ไหมจะมีอีกจะมีกี่คนอดูสุดยอดมานี่แข่งแรงจังเี่ตรงไหนกูเลี่ยงคนณองีคนออสี่คนออดูกระลาสลายกุม